เอาคือบ่ตำ
ตำเรื่องอะไรดิ มาค่ะพี่น้อง เป็นตำแตงนะคะตำซั่วแตงนะคะตำใส่แหนมนะคะ มีแหนมเมืองด้วยนะคะ ตำใส่แตงนะคะ ตำแหนมใส่แตงนะคะตำเสร็จแล้วนะคะ กล้องมันไม่นี่ให้เมื่อกี้นี่นะคะ ตอนตำนะคะ เอาตอนนี้เลยนะคะ แล้วพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วยายเตยก็ตำแตงเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เสร็จจาก ยางพารานะคะยายเตยพากินตำแตงนะคะ พี่น้อง เป็นไงพี่น้องน่ากินไหมคะ นี่ โคตรเผ็ดเลยค่ะ นี่พริกเรานะคะพริกเราโคตรแดงเลยนะคะนั่น อันนี้พริกยายเตยใส่นะคะ ใส่กับปลาร้านะคะปลาร้านะคะ ไม่รู้ปลาร้าอะไรนะคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องนะคะเนาะ เอาออกกันมันหลายนะคะเนาะ อันนี้กับขนมเส้นแน่ขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักเรานะคะ จะเป็นกะหล่ำปีนะคะ ผักกับกะหล่ำปีพี่น้องนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เอาแบบนี้เลยนะคะเนาะ นะคะ พี่น้อง ทำนี่กับพ่อแล้วนะคะเนาะ จวดจวดพี่น้อง นะคะ เนี่ยพี่น้อง จวดบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะเตยชิมมังกรนะคะเสียบบ่เสียบบ่ฮู้บ่ได้ชิมเลยพี่น้องตำแล้วก็ได้โอ้ยตกพี่น้องเอ้ย ชิมมังกร ยิบเอานี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้องมาค่ะมา กับผักนะคะเนาะ น้ำลายแตกพี่น้อง โอ้ ข่างในสมองน้ำเนียเนาะค่ะ ชอบพี่น้อง นี่บ้าง แซ่บพี่น้อง นะคะ ตำแตงพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ได้เจอกับผ้ากินตำแตงแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยว ได้เจอกับ กินตำแตงแล้วกับเพชรพี่น้องเอ้ย อีกสักคำก่อนเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องนะคะ มาคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ซับสไครต์ยายเตยในเด้อพี่น้องนะคะ เพื่อติดตามยายเตยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พากินตำแตงพี่น้องนะคะเนาะ จะเจอกัน ขอตัวกินตำแตงก็ได้พี่น้องนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ายังว่ากันใหม่แล้วพี่น้องนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮ้ย